วันนี้เรามาทำผัดผักบุ้งไฟแดงสูตรร้านดังกันนะครับ เดี๋ยวเตรียมผักบุ้งหามาเรียบร้อยนะก็เตรียมเครื่องปรุงเลยครับ เต้าเจี้ยวใส่เต้าเจี้ยวก่อนนะครับ หนึ่งช้อนนะฮะ จะมี น้ำมันหอยนะครับ หนึ่งช้อนเช่นกันนะครับ เตรียมเครื่องปรุงผัดทีเดียวนะครับแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวนี่ผมใส่สองนะครับ ผักเขียว หนึ่งครับผม ก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมแม็กกี้นะครับใส่อีกหนึ่งนะฮะแล้วก็ ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็น พริกกระเทียมนะครับอันนี้ผมทำไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ดนะครับพริกกระเทียม ก็ถ้าใครชอบเผ็ดก็ ใส่เผ็ดนะครับได้เลยนะก็เรียบร้อยนะครับตามสูตรตามเครื่องปรุงนะผมนะเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยครับนะวิธีผัดผัดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นผัดกันเลยนะครับนะใช้ กระทะเหล็กในการผัดนะครับนะจะได้รสชาติที่ดีที่สุดนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนเลย ให้ร้อนๆเลยนะครับ รอกระทะร้อนนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงครับผม โอเคนะครับ ใส่หนึ่งก็คั่วให้ทั่วนะครับ โอเคนะ รอน้ำมันร้อนนะครับ มันร้อนนะก็ใส่น้ำเลยครับ ใส่น้ำเสร็จแล้ว ก็ ผักบุ้งที่เตรียมลงเลยครับ ที่เตรียมปรุงไว้เรียบร้อยนะครับ ลงเลยนะอันนี้เป็นไฟกลางอยู่นะครับ ถ้าใครใส่ไฟแรงได้จะดีมากครับ พอดีเตาไม่ค่อยแรงครับวันนี้ ครับผมก็คนนะก็ให้ผัก บุ้งเรายุบตกตัวลงนะครับก็ ไม่ยากครับประมาณเท่านี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่เป็นสูตรของร้านดังนะครับสูตรนี้นะลองไปทำทานกันดูนะครับ ประมาณเท่านี้ครับผม